คลิปนี้ก็จะมาสอนการดูเทรนด์กันนะครับ จากเทรนด์ใหญ่ไปเทรนด์เล็ก ดูยังไงไม่หลงเทรนด์ครับผม คลิปวิดีโอนี้สปอนเซอร์โดยคอร์สระบบเทรดยาวกำไรอย่างยั่งยืนด้วยกราฟเปล่า สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมาร์ท Vacatrader นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนนะครับ วิธีการดูเทรนด์อ่าเราจะได้ไม่หลงเทรนด์กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ การดูเทรนด์เนี่ยเราก็ต้องเป็นสิ่งแรกที่เราต้องเรียนรู้ก็คือ Dow Theory Dow Theory นะครับทฤษฎี Dow Theory ผมก็จะมีคลิปทฤษฎี Dow Theory นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ พูดสั้นๆ ง่าย ๆ ก็คือว่าถ้าเราเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะฮะ มันจะยก high ยก low ใช่ไหมยก high ยก low ยก high ยก low ยก high ยก low อ่า นี่คือเทคนิคการดูเทรนด์ขาขึ้นของ Dow Theory ส่วนขาลงก็ ก็มีการทำ low ที่ต่ำลง low ที่ต่ำลง high ที่ต่ำลง high low ที่ต่ำลง high ที่ต่ำลงเรื่อยๆ นี่คือเทรนด์ขาลงนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะดูจาก time frame ใหญ่ไป time frame เล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะได้ไม่หลงเทรนด์เนาะ อ่ะ มาดูกันเลย ถ้าดูด้วยกราฟเปล่านะครับ ก็เหมือนเดิมเมื่อกี้นะครับ ถ้ามันอย่างเงี้ย คือเราดูเผินๆ เรารู้เลย ถูกไหมครับ ว่าเป็นเทรนด์ เทรนด์ขึ้นนะครับ เราก็จดไว้ว่ามันทองขึ้น อ่ะ มาดู week กันนะครับ ส่วน week ตอนนี้นะครับ week ถ้าดูแบบระยะยาวแบบเนี้ย มันเป็นเทรนด์ขาขึ้นถูกไหม ถ้าเริ่มดูจากตรงเนี้ยนะครับ เพราะมันยังไม่ทะลุ low นะครับ ทะลุ low หมายถึงทะลุ low ของอันนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะมองนะครับ อาจจะดูที่ผมทำคลิปวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์นะฮะ ผมก็จะเริ่มที่ week นะครับ ผมก็จะบอกว่าเออ ตอนนี้มันยังไม่หลุดแนวเอ่อเทรนขาขึ้นของ week day อะไรเงี้ยฮะ ก็ผมใช้หลักการนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับทองเนี่ย ตอนเนี้ยเมื่อกี้มันขึ้นนะครับ ส่วน week week เนี่ยเนื่องจากมันยังไม่ทะลุ low นะฮะ ยังไม่ทะลุ low เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมองว่าเป็นขาลงได้ไหมที่มันลงมาเยอะเนี่ย มองว่าลงยังไม่ได้สำหรับ week นะครับ ผมวงเล็บเลยว่าสำหรับ week นะครับ แต่เห็นไหมสำหรับ week ซึ่งหลายสัปดาห์เหมือนกันที่มันลงมาเรื่อยๆเนี่ย อยู่ที่เราเล่นยาวขนาดไหนหรือเล่นสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนเล่นสั้นนะครับ บางที week อาจจะไม่อาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ เพราะมันไกลเกินไปนะครับอ่ะมาดูสำหรับ day ถ้า day เนี่ยมาดู day มันทะลุ low แล้ว ทะลุ low หมายถึงว่าทะลุ low ตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันเหมือนจะขึ้นเห็นไหมครับ มันเหมือนจะขึ้น แต่ อ่ามันทำ low ที่ต่ำลง high ที่ต่ำลงอย่างชัดเจนเลยเห็นไหมสำหรับ day เนี่ยมองว่าเป็นเทรนขาลงอย่างชัดเจนแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้จุด จุดปัจจุบันตรงนี้ครับ เป็นเทรนยังขึ้นแล้วยังยังไม่ขึ้น เพราะว่ามันต้องเลย high ก่อนนะครับ มันต้องเลย high อ่า ตอนนี้ไม่เหมือนกันแล้วนะ มันนะครับ มันเป็นเทรนขึ้นนะครับ ระยะยาวแบบมันเนี่ยขึ้นยาวมากนะครับ ถ้าจะให้มันเนี่ยต่ำลงมานะครับ ผมมองว่าตรงนี้เลยนะครับ ถึงจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงสำหรับมัน week week คือตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันมาจึกตรงนึงแล้วขึ้นเลยนะฮะ จึกนิดนึงแล้วขึ้นเลย แต่สำหรับ day เนี่ยตรงเนี้ยทะลุแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดมัน week เนี่ยแบบระดับระดับใหญ่มากๆ มันขึ้นนะครับ day ก็มีโอกาสขึ้นเช่นกัน เพราะเทรนใหญ่ที่สุดยังขึ้นอยู่ อ่า มันก็มีโอกาสขึ้นอยู่นะครับ ตอนนี้ day ยังลงอยู่ใช่ไหมเราเราวิเคราะห์กันเมื่อกี้ก็คือลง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  ตอนนี้ถ้าเกิดมันจะขึ้นมันต้องทะลุ high นะครับ ทะลุ high ตรงนี้นะครับ ถึงจะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยมันยังไม่ทะลุ low ด้วยซ้ำ low เก่าคือตรงนี้ low เก่าคือตรงนี้นะครับ low เดิมคือตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นแนวต้าน เป็นแนวต้านนะครับสำหรับ day ที่จะถึงนะครับ มาดู สี่ ชั่วโมงกันสำหรับ สี่ ชั่วโมงขึ้นแล้วยังอ่าสำหรับ สี่ ชั่วโมงตอนนี้มีการยก high ยก low แล้ว ยก high ยก low เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า สี่ ชั่วโมงเทรนขึ้นแล้วยัง สี่ ชั่วโมงเทรนขึ้นแล้วนะครับ แต่เรามาดู day เห็นไหม day มันใกล้ถึงตรงนี้แล้ว มันอาจจะเป็นจุดกลับตัวของ day ก็ได้ที่จะลงต่อ หรือถ้าเกิดทะลุก็มีแนวต้านอีกอันหนึ่งคือตรงนี้ อ่าให้เราดูอย่างนี้ Forex เนี่ยถ้าเราไม่ละเอียดนะครับ เราอาจจะพลาดนะครับ โดนลากเลยนะฮะ หรือโดน stop loss นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูเทรนด์ยิ่งละเอียดยิ่งดีนะครับ ผมจะไม่ลงลึกนะครับ ยิ่งลงลึกคุณก็ลงลึกได้นะครับอ่ะสำหรับ หนึ่ง ชั่วโมงเห็นไหมหนึ่งชั่วโมง เริ่มจากตรงนี้นะครับ ที่มันขึ้นมา มันได้ทะลุ high ตรงนี้แล้วสำหรับ หนึ่ง ชั่วโมงเห็นไหมแล้วมันทะลุ high ตรงนี้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นขาขึ้นตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ สุดท้ายมันมาทำ low ตรงนี้อีกนะครับ มันมาทะลุ low ตรงนี้ ก็เป็นขาลง ช่วงนี้ก็เป็นขาลงเห็นไหมทำ low ที่ต่ำ high ที่ต่ำ low ที่ต่ำ high ที่ต่ำลงมาอีก แล้วตรงนี้มันขึ้นมาอีก อ่ามันก็ทะลุ high ตรงนี้อีก มันก็เป็นขาขึ้นอีก ยิ่ง time frame เล็กลงเรื่อยๆนะครับ ก็ยิ่งผันผวนมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยจะมอง day กับ day ขึ้นไปสำหรับเทรนด์แล้ว สี่ ชั่วโมงในการเข้านะครับ สี่ ชั่วโมงผมจะไม่การันตีเทรนด์เท่าไหร่ เพราะว่าเห็นไหม Day มันลงอย่างเงี้ย ผมจะเอา Day มากกว่า ส่วนใหญ่จะเอา Day มากกว่านะครับ ในการ เข้า หรือแล้วแต่บางคนเล่นสั้นก็อาจจะใช้ time frame เล็กกว่านั้นนะครับ แต่ว่า แนวรับแนวต้านที่ใหญ่เนี่ยเราจะมาดูอย่างนี้นะครับ week เริ่มที่ week เลย week แนวรับแนวต้านตรงไหน day แนวต้านตรงไหน สี่ชั่วโมงแนวรับแนวต้านตรงไหนนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าง่ายๆนะครับในการดู ผมจะใช้ ให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ถ้ายังไม่เก่งครับ ผมจะใช้ ซิกแซก ซิกแซกไปเลยนะครับซิกแซก อ่ะซิกแซก ถ้ายังไม่ชัดนะครับ เรามาดูแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบ line chart นะฮะ เราจะเห็นเลยนะครับว่าตอนนี้อ่ะสมมติมัน มันแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับ week ก็ขาขึ้นชัดเจนนะครับ เห็นไหม week เขาเขามองว่า low ตรงนี้เลยอ่ะถึงจะเปลี่ยนเทรนด์นะครับเอามาดู day นะครับ day ตอนนี้เห็นไหม ตอนแรกเหมือนมัน จะทะลุ high ใช่ไหมครับ แต่มันหลอกมันลงมาต่อนะครับ เหมือนจะ sideway ช่วงนี้นะครับ แต่ว่ามันลงมาต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเป็น ขาลง ตอนแรกเหมือนจะขาขึ้น นี่เป็นขาลง แต่มันมาชนตรงนี้เห็นไหมครับ อ่า ชนบริเวณตรงนี้เป็น เป็นอ่า เป็นระดับ week ไง low ระดับ week ที่ผมมองเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันขึ้นเลยนะฮะ แต่ตอนนี้มันจะมีตรงนี้เห็นไหม อ่า ตรงนี้สำคัญก็คือว่ามันมี low ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะชนตรงนี้ แล้วจะเด้งขึ้นเด้งลงค่อยว่ากัน หรือถ้าเกิดจะให้ทะลุ ถ้าดูจากซิกแซก ตรงนี้คือ high เลย ทะลุตรงนี้เลย ถึงจะเปลี่ยนเทรนด์นะครับสี่ชั่วโมงอ่าสี่ชั่วโมงทำแล้ว ทำขึ้นแล้วทำขึ้นลงขึ้นลงขึ้นนะครับ เป็นแบบเนี้ย เป็นเทรนด์ขาขึ้นแล้ว พอมันทำ high ทำ low ที่สูงขึ้นนะฮะ เป็นเทรนด์ขาขึ้นแล้ว แต่ตรงนี้เป็นจุดสำคัญใช่ไหม ที่เรามองว่า day เนี่ย มันเป็น high เอ้ย มันเป็น low ของ day มันจะชนตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็สำคัญเหมือนกัน มันอาจจะเด้งกลับนะครับ เป็นเทรนด์ลงของ day ใหม่นะครับ หัดมองอย่างนี้จากใหญ่ไปเล็กนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ หลังจากดูคลิปนี้แล้วนะครับ ใช้ถ้าเกิดมองไม่เก่งใช้ซิกแซก นะครับซิกแซกที่ต่ำลงอ่าตอนแรกค่า default ของ สิบห้า สอง สาม นะครับ เอ้ย สิบสอง ห้า สาม นะครับ ถ้าให้ต่ำลง ห้า สอง สาม ก็ได้นะครับ มันจะละเอียดมากขึ้น แต่บางทีอาจจะทำให้สับสนนะครับ ยิ่งละเอียดยิ่งยิ่งสับสนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้อันใหญ่ จะดีกว่านะครับ แต่อันเล็กก็ได้เห็นไหมครับ มันทำลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ sideway เห็นไหม ถ้าแบบนี้มัน sideway พอ sideway เราก็ ให้หลุดสามเหลี่ยมก่อน แล้วค่อย sell อะไรเงี้ย แต่มันก็ลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ทำ high ทำ low ที่ต่ำลงมานะครับ ตรงเนี้ยอาจจะยัง sideway นะครับ แล้วมันก็ขึ้นมา อ่า อย่างนี้นะครับ ดู ดูจาก time frame เล็ก เอ้ย time frame ใหญ่ไป time frame เล็กนะ จะชัวร์นะครับ ผมจะใช้ สิบสอง ห้าสาม ครับ ใช้ของใหญ่นะครับ ใช้ ใช้ซิกแซกใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีประโยชน์นะครับ เอ่อ มองว่าทำให้การเทรดของเพื่อนๆเนี่ยดีขึ้นนะครับ ผมไม่ขออะไรมากครับ ขอแค่คำว่าขอบคุณนะครับ ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับ ที่เป็นคลิปฟรีๆนะครับ ให้เพื่อนๆบ่อยๆนะครับ ผมจะทำเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาแนะนำอีกช่องทางในการติดตามผมนะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ของผมนะครับ ก็คือ vacatrader dot com นะครับ v a c a t r a d e r dot com นะครับ ก็พิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับ ก็เว็บไซต์นี้นะครับ จะเป็นข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับ Forex นะครับ ล้วนๆเลยนะครับ ก็คือเราจะ มีทั้งบทความนะครับ อันแรกคือบทความนะครับ บทความก็จะ ใครที่ชอบอ่านบทความเกี่ยวกับการเทรดนะครับ เกี่ยวกับ mindset ต่างๆ เนี่ย แนะนำหน้านี้นะครับ บทความคลิกตรงนี้นะครับ เครื่องมือช่วยเทรดนะครับ เครื่องมือช่วยเทรด อ่า กดไปปุ๊บ ก็จะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็น indicator นะครับ indicator ที่ผมแจกหรือ เอ่อ ที่ช่วยในการเทรดของคุณนะครับ ผมจะเอามาอัปเดตเรื่อยๆครับ ในนี้นะครับ และก็ทิป เทคนิคในการเทรด อ่า นี้จะเป็นเทคนิคในการเทรด เป็นระบบเทรดที่ จากประสบการณ์ตรงของผมนะครับ ซึ่งมีเยอะแยะเลย ท่านสามารถมาดูได้ว่า เทคนิคไหนเหมาะกับท่านนะครับ ซึ่ง ฟรีหมดเลยนะครับ มีหน้าหลายหน้าเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ และก็ตรงนี้วิเคราะห์กราฟนะครับ วิเคราะห์กราฟก็เป็นการวิเคราะห์กราฟ ส่วนใหญ่จะเป็นวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์นะครับ ผมจะทำวิเคราะห์กราฟทุกวันเสาร์หรืออาทิตย์นะครับ เป็นการวิเคราะห์กราฟสัปดาห์ถัดไปนะครับ แล้วตรงนี้มือใหม่หัดเทรด ใครที่เป็นมือใหม่เนี่ย หรือยังไม่กำไรใน Forex นะครับ ก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับมือใหม่ ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ price action หรือว่า Dow Theory นะครับ ซึ่งผมก็จะอัปเดตใหม่เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องสมุด Forex หมายถึง ตรงนี้จะเป็นหนังสือนะครับ ที่สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีๆนะครับ กดเข้าไปก็จะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดเลยนะครับ เข้าเครื่องของท่านเลยนะครับ เนื้อหาน่ารู้ Forex อ่าไอ้นี้มีหลายอย่างเลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็ใครชอบอ่านก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ กดตรงนี้แล้วมันจะขยายแบบนี้นะครับ Indicator อ่า จะบอกคร่าวๆว่าใช้ยังไงนะครับ เว็บเว็บไซต์ช่วยวิเคราะห์เนี่ยครับ Forex Broker อันนี้ก็เป็นการรีวิวโบรกเกอร์เนาะ ถ้ามีโบรกเกอร์ไหนเนี่ยที่ให้ผมมารีวิว ผมก็จะรีวิวนะครับ ส่วนเกี่ยวกับเราก็ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ช่องการติดต่อ โอเคก็ฝากไว้นะครับสำหรับเว็บไซต์ของผมนะครับ ซึ่งมาเว็บเดียวเนี่ยท่านสามารถได้เนื้อหาความรู้เกี่ยวกับการเทรด forex ได้เยอะเลยนะครับ โอเคไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่สนับสนุนครับผม
คลิปวิดีโอนี้สปอนเซอร์โดย คอร์สระบบเทรดยาวกำไรอย่างยั่งยืนด้วยกราฟเปล่า